สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนกเขานะครับก็มี นกเขาใหญ่ครับชุดนี้ก็ให้เขาฟักเองนะครับ ฟักเอง เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมกลับมาผมก็ เกือบ2 อาทิตย์แล้วแหละผมกลับมาผมก็เอาไข่ให้นกเขาแขกฟักนะแต่รอบนี้นกเขาแขกมันไม่มีตัวไหนไข่ไง คือนกเขาแขกก็ไม่ได้ว่าจะเก่งขนาดนั้นนะบางตัวก็ยังไม่เก่งนะครับ ก็คือให้เขาไข่แล้วถึงเอาออกให้นกเขาใหญ่ฟักนะครับเดี๋ยวตัวนี้ จะมาอัปเดตแล้วกันนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับก็เป็นคารมนะครับสายคารมแฟนซีแล้วกันเนาะเพราะว่า ตัวเมียนี่เป็น สีป่านะครับสีป่าสายต่อเลยครับตัวเมียเป็นคารมเสียงกลางนะครับ นี่เสียงใหญ่ครับฟักไข่นะครับ2 ฟองครับ ส่วนมาด่างคู่นี้ครับ ด่างครับด่าง คู่นี้กับฟัก2ไข่เหมือนกันนะครับ1กุ๊กนะครับ แต่เกิดตัวไหนผมไม่ได้บอกจำนวนกุ๊กก็คือเป็นแค่นก1กุ๊กนะครับส่วนคู่นี้นะครับ มอไม้นะครับมอไม้ด่างครับ แดงด่างครับได้2ฟองครับฟักแล้ว คู่นี้ก็ให้นกเขาแขกได้1ตัวนะครับเดี๋ยวรอดูรุ่นต้นใหญ่เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปนะครับที่ว่านกเขาแขกฟักเป็นตัวนั่นแหละครับคือลูกเขาผมว่าน่าจะเป็นลูก2ตัวนี้แหละเพราะผมไม่ได้หมายไว้เนาะเพราะว่าตอนนั้นผมมาผมแบบรีบๆไง ส่วนนี้ครับจับคู่ใหม่นะครับ สีตัวเมียนี่เป็น1กุ๊กเลยนะครับ เกล็ดแก้วมอใหม่ครับส่วนตัวผู้นะครับ4กุ๊กเต็มนะครับ4กุ๊กเต็มเราไหลไป5ไป6นะครับสีขาวปอดนะครับตัวนี้พ่อพันธุ์ผมเอามานะครับ ผมก็จะลองผสมดูครับมันได้กี่กุ๊กช่างมันครับขอให้มันออกมาสัก2กุ๊ก3กุ๊กก็ยังดีครับเพื่อแบบ ให้ ใครที่อยากได้ สี เกล็ดแก้วมอใหม่ ก็ลองเอาไปนั่นดูครับเพื่อมันได้3กุ๊กได้4กุ๊กมันพ่อเนาะ แต่ตัวนี้ผมตั้งใจเอามาใส่กับสีป่าสายกุ๊กนะครับเพราะว่าผมรอดูตัวเมียก่อนว่าจะได้ไหม นี่ครับส่วนคู่นี้ครับนี่เห็นไหมครับ จะให้ดูนะครับนี่ครับนี่หัวแรกๆน่าจะออกไม่เกิน2 วัน2 วันเนี่ย วัน2 วันเนี่ยครับนี่ครับเป็นตัวแล้ว สายกุ๊กนะครับคู่นี้ พ่อเป็นเกล็ดแก้วเดิมครับแม่เป็นสีป่าเนาะเนี่ยผมจะเอาคู่นี้แหละลูกคู่นี้แหละเอามาใส่กับขาวปอดนะครับให้ออกมาเป็นแฟนซีสีด่างเนาะ เพราะว่าคู่นี้พ่อเขา5แม่4ไง นี่ครับเดี๋ยวนี่ตัวนี้ผมไม่ได้เอาไปป้อนนะครับคือให้พ่อแม่เขาเลี้ยงเองนะ ส่วนคู่นี้นะครับจับคู่ใหม่นะครับเป็นขาวปอด นี่ครับตัวเมียนะครับเอามาจาก ทีมงานนะครับทีมงานให้มาทำ1กุ๊กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ1กุ๊กครับนี่เป็นนก ที่จะ ได้ ทำจาก FC ขามทรายนะครับนี่ นี่รอดูครับว่าสีด่างไอ้สีขาวปอดนี่ มารอลุ้นดูครับว่าจะได้ลูกไหม อย่าดราม่านะครับ <laughs> เพราะว่ามีลมไหม้อยู่นะครับนี่ ตรงนี้ผมย้ายมาครับรู้สึกว่าย้ายมาตรงนี้นกไข่ดีครับนี่ครับนกไข่ดีมาก แล้วไข่ดีแล้วฟักออกดีด้วยครับ นี่ครับมาดูคู่สุดท้ายครับ นี่ครับตัวเมียรุดกรงออกพึ่งจับได้ครับประมาณออกหายไปประมาณเดือนหนึ่งเขาก็นอนอยู่ต้นมะม่วงนี่แหละ นี่นะครับ อันนี้คือด่างครีมนะครับ ด่างครีม ด่างครีมใส่ด่างนี่ครับ ด่างตัวนี้ก็ เป็นลูกไอ้ด่างสองตัวนู้นนะครับนี่ตัวผู้คู่ใส่อยู่ ตัวผู้ ก็ นี่แหละครับเอามาใส่กัน นี่ เดี๋ยวเขาก็เรียกตัวเมียเขาลังนะครับ นะครับดูนะครับ นี่เรียกลูก นี่ครับเขาเรียกตัวเมียเขาลังครับเพิ่งเอาใส่กันวันนี้เลยฮะ นี่ครับเขา นี่เรียกตัวเมียเขาลังแน่นอนครับนี่ลักษณะนาน เอาใส่ก็ไม่มีการตีกันนะครับ สามคู่เนี่ยเพิ่งใส่กันใหม่ทั้งหมดเลย คู่นี้ คู่นี้ครับนี่ แล้วก็คู่นี้ครับไม่มีตีกันผมก็เฝ้าดูอยู่ นี่ครับด่างครีมนะครับนี่ สร้อยคออมดำครับมารอรุ่นครับเขาจะได้สีอะไร เพราะว่าปีหน้านะครับ ปีหน้าอนาคตนะครับผมจะไปเอากรงผสมมาประมาณ20กรงนะครับจะทำนกเขาแฟนซี แล้วก็นกเขาสายต่อสายคาลมนะครับผมจะมาจาก2คู่หรือ3คู่ อาจจะได้ลูกแล้วอาจจะมาผ่ากับคู่นี้นะครับให้เป็นสีป่า สำหรับ FC ใครที่ว่าชอบนกเขาใหญ่ ผมจะเอาเสียงกลางไปหาใหญ่มานะครับเป็นสายคาลมนะครับ เอามาจากพี่ชายนะครับ ผมจะทำฟาร์มนะครับปีหน้าทำฟาร์มแบบ เนี่ยในเล้าไก่นี่นะครับ เพราะว่าไก่ไม่ค่อยมีแล้วผมจะทำลอกผสมตรงนี้เลย สำหรับนกครับนกเขาใหญ่เนาะนกเขาแขกอะทำบ้างครับแต่เอาไว้ไม่เยอะ ส่วนล็อกนี่นะครับก็อาจจะ เป็นปล่อยนกกรงรวมนะครับนี่ ครับแล้วก็ ตรงนี้อาจจะเป็นนกเขาแขก เอาไว้มาฟักแม่มือปืนนะครับนี่ แล้วนกเขาใหญ่จะไปอยู่ในละนกเขาใหญ่จะไปอยู่ในเล้าไก่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นนกเขาแขกนะครับอนาคตนะครับเอาไว้ฟักนกไข่นกเขาใหญ่เนาะ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตาม โชค ฟาร์มในบ้านด้วยนะครับยังไงฝากติดตามเลยครับสวัสดีครับ